เชื่อมต่อช้า ก็ทำงานเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องๆ เฮาเด้อค่ะเด้อ สวัสดีทักทาย สวัสดีทุกพลังบวก ทุกพลังแรงใจ สวัสดีอย่างนี้เนาะ อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาเนาะ สวัสดีทุกกำลังแรงใจ สวัสดีทุกบ้านทุกหลังนะคะ ก็เป็นประมาณไหนเนาะ ก็ขอบคุณมากๆ นะคะ เห็นแต่ดวงตา สวัสดีแล้ว อย่างนี้เนาะ อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาเนาะ ต่อช้า ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ขึ้นมาประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ประมาณนี้ ก็ขอบ ดวงตาเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกกำลัง สวัสดีตอนเช้า เปิดค่าการมองเห็น 30 นาทีโดยประมาณนะคะ ตอนนี้ก็คือเนาะ ขอบคุณหลายๆ ยายตึงก็ขอขึ้นจุดใหม่ดูนะคะ จุดใหม่ดู สวัสดีทุกกำลังแรงใจ สวัสดีทุกบ้านทุกหลังนะคะ บวกเป็นพลังแรงใจให้ยายตึงเนาะ กะอยากจะขึ้น คือเปิดค่าการมองเห็น เปิดค่าการเข้าถึงเนาะ อยู่ที่เน็ตของเฮานำล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ยายตึงกะไอ้นี่อยู่ ลองดูอยู่ เชื่อมต่อช้า ก็ทำงานเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณหลายๆ อันการเชื่อมต่อ <laughs> ก็คืออยู่ที่อุป สวัสดีตอนเช้า เปิดค่าการมองเห็น 30 นาทีโดยประมาณนะคะ ตอนนี้ก็คือ เน็ตของยายตึงว่าเติมไม่ได้เติมเป็นไร มาออกมาทางนอกบ้านกะยุง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ต่อช้าว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ขึ้นมาประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ประมาณนี้ ก็ขอบ ก็บอกอยู่ว่าการเชื่อมต่อช้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เชื่อมต่อช้ามาบังนะคะ ก็ไม่เป็นไร ก็ยายตึงก็ทำงานคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ ทำงานเหมือนเดิมนะคะ เอ้า ทำไม ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ แต่ยายตึงบ่ถอยดอก บ่ถอย บ่ท้อ คุณเชื่อมต่อมา <laughs> เดิมค่ะ ทำงานเหมือนเดิม ค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ยายตึงก็ขอขึ้นจุดใหม่ดูนะคะ จุดใหม่ดู ขอบคุณทุกบ้านทุกหลังนะคะ เปิดค่าการมองเห็น เปิดค่าการเข้าถึง ขึ้นได้บ่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เชื่อมจ้าเด้อ สวัสดีและขอบคุณ <laughs> ยายตึงไลฟ์อยู่ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ ยายตึงไอ้นี่ก่อน ยายตึงก็ทำงานคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ ทำงานเหมือนเดิมนะคะ เอ้า ทำไม ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ เฮาเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกพลังบวก ทุกพลังแรง นี่ล่ะค่ะ ที่ยายตึงว่า ยายตึงหงุดหงิดนำหยัง หงุดหงิดนำเครื่องมือ แต่ก็อาจเป็นอยู่ ส่งงานไปด้วย ลองขึ้นไลฟ์สดไปด้วยว่าจะดีไหม ก็คงจะเป็น ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ แต่ยายตึงบ่ถอยดอก บ่ถอยบ่ท้อ คุณเชื่อมต่อมา <laughs> เชื่อมต่อช้า ก็ทำงานเหมือนเดิมนะคะ บวกเป็นพลังแรงใจให้ยายตึงเนาะ กะอยากจะขึ้น คือเปิดค่าการมองเห็น เปิดค่าการเข้าถึงที่ของตัวเองไปเนาะค่ะ การเชื่อมต่อช้าค่ะ นี่ล่ะค่ะ ที่ยายตึงว่า ยายตึงหงุดหงิดนำหยัง หงุดหงิดนำเครื่องมือ แต่ก็อาจเป็นอยู่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีและขอบคุณ <laughs> ยายตึงไล่ยุง ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ ยายตึงไอ้นี่ก่อน บวกเป็นพลังแรงใจให้ยายตึงเนาะ กะอยากจะขึ้น คือเปิดค่าการมองเห็น เปิดค่าการเข้าถึง ยุง <laughs> ออกมาทางนอกบ้านกะยุง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เน็ตของยายตึงว่าเติม ไม่ได้เติมเป็นราย คุณเชื่อมต่อมาบัง สวัสดีตอนเช้า เปิดค่าการมองเห็น 30 นาทีโดยประมาณนะคะ ตอนนี้ก็คือไผมาก็ได้ ถ้าไผมาก็แวะทักทายพูดคุยกันไปเด้อค่ะเด้อ จับมือถือแขนกันไปจ้ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกคนนะคะเด้อ สวัสดีทุกแรงมัน สวัสดีตอนเช้า เปิดค่าการมองเห็น 30 นาทีโดยประมาณนะคะ ตอนนี้ก็คือ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ เฮา ลงเวทีแล้วยายตึงจะไปดูละ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ เฮาเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกพลังบวก ทุกพลังแรง เพื่อนๆ คุณเชื่อมต่อมาบัง ทำไม่ได้ค่ะ ทำไม่ได้ก็ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณหลายๆ ยายตึงจะเปิดประมาณ 30 นาทีโดยประมาณนะคะ จ้าเด้อ สวัสดีและขอบคุณ <laughs> ยายตึงไล่ยุง ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ ยายตึงไอ้นี่ก่อน ต่อช้าว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ขึ้นมาประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ประมาณนี้ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เชื่อม ส่งงานไปด้วย ลองขึ้นไลฟ์สดไปด้วยว่าจะดีไหม ก็คงจะเป็นเน็ตของยายตึงว่าเติมไม่ได้เติมเป็นไร ที่ยายตึงว่า ยายตึงหงุดหงิดนำหยัง หงุดหงิดนำเครื่องมือ แต่ก็อาจเป็นอยู่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเด้อ สวัสดีทุกแรงบัน บวกเป็นพลังแรงใจให้ยายตึงเนาะ กะอยากจะขึ้น คือเปิดค่าการมองเห็น เปิดค่าการเข้าถึง อย่างนี้เนาะ อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาเนาะ เป็นยังไง แป๊บนึงนะคะ ขอหาที่นั่งก่อน หาที่นั่งก่อน หาที่นั่งก่อน ก็เป็นประมาณไหนเนาะ ก็ขอบคุณ